ประมาณนี้ละกัน 1 ฝา ผงแล้วบอระเพ็ดถ้าอยากได้ก็กดลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์มาก เช็ดหน้าเช็ดตัว นี่ชื่อจิ๋วชื่อจิ๋วหลิวจิ๋วชื่อจิ๋วหลิวจิ๋วหลิวเพราะว่าตัว นี่ <laughs> สั้นมา ไปจิ๋วหลิวไปได้ ผิวหนังที่ เหมือนติดเชื้อมาหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็จะใส่บอระเพ็ดผงครับผม โอ้ยหยุด ภูโตมามีเจ็บ ตรงนี้เช็ดเช็ดเช็ด เช็ดให้ นี่เสือน้อยเอง เสือน้อยนี่จะตัวโต ตัวโตนะคะ เอาผง บอระเพ็ดนี่แหละมาโรยเลย โรยตรงที่ ขนเขาร่วงเนี่ย แปะๆไว้แบบนี้ แปะๆไว้แบบนี้ เพราะว่าบอระเพ็ดจะ ต้าน ฆ่าเชื้อให้เนาะ วัว เจ้าน้ำตาล น้ำตาลก็ลายเสือเหมือนกันนะคะ ความเด่นของเขาก็จะมีสีน้ำตาลชัดมาก เช่น นี่น้ำตาลครับผม โอ้หยุด ภูโต เดี๋ยว น้ำตาล โอ้ เห็นไหม เรียกชื่อมันบ่อยๆเนี่ย ไอเนี่ย ไอตัวนี้ ไอตัวแสบ มอมหน่อยนะคะ เพราะว่า เล่นดินปล่อยเขาไม่ได้ขังนะคะ ปล่อยเขาอยู่กับ ตัวหลังบ้าน แต่ต้องกั้นไว้ เด็กสนมาก วิ่งไปวิ่งมา ตัวเขาจะมีเหมือน ดวงดาวอยู่ที่หลังเขา กับที่หาง ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ภูโตเองครับ ภูโตเองครับผม จอมซน จอมซน ภูโตจอมซนครับผม ตาตีเหมือนพ่อครับผม พ่อชื่อไบเล่ครับ แก๊งสีขาว เขามี ตรงนี้เป็นแก้ม น้ำตาลยา แก้มเอง แก้มเองครับผม แก้มเองครับผม ชอบเช็ดตัวนะคะ แก๊งนี้ พุงอ้วนอ้วนเลย พุงอ้วนอ้วนเลย อ้วนไหม เช็ดหน่อย ว้าย หม่อมแหม่มมาก ฮะ หม่อมแหม่มเองครับ แก้มเองครับผม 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 เจ้าสนิม เจ้าสนิม สีเหนื่อย สนิมเอง นี่สนิมครับ สนิมเป็นผู้หญิงผู้ชาย เอ้ยสนิมเป็นผู้ชายครับผม สนิมเอง สนิมเป็นผู้ชายครับผม สนิมเองครับผม เฮ้ย แม่ไปเอาอะไรมาบ้างนี่ ไปมุดที่ไหนมา ไปมุดที่ไหนมาคะ น้องไปมุดที่ไหนมาคะ ไมโลเองครับผม ใช่ไหม ไมโลเองครับ ไมโลครับผม เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้เจ๊ปอ ก็เลยมาไลฟ์ก่อนนะคะ น้องไมโล นี่ทองเอกครับผม ใช่ไหม ทองเอกครับผม พวกนี้เล่นกันแรง เล่นกันกัดกันจริงๆ ผม มีสีขาวที่บนจมูกกับหน้าผากครับผม นี่ ลายน้ำตาลทั้งตัวเลยครับผม ทองเอกครับ ทองเอกเองครับ ไหนดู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  โอเค ชัดยังชัด สายลมเองครับ สายลมมาแล้วครับ ว้ายพุงป่องมากครับ สายลมเองครับผม นี่ สายลมเองครับผม อ้วนจุตะเลย สายลมเองครับผม สายลม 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 <laughs> เอ้ยทำไมจะหลับล่ะลูก โอ้ยดีเหรอลูก เอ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 เหรอลูกเหรอ เออเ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 อสายลม สายลม สายลม สาย โอ้ยหยุด ปูโตตาสีฟ้า ปูโตเองค่ะ โอ้ยปูโตเองครับนี่นะ ปูโตเองครับ ปูโตตาสีฟ้าครับ ปูโตเอง ไป no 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 โอ้ยเจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บไปไป ไปนี่